ถูกฟ้องบัตรเครดิต เราจะไปเจรจากับเขาที่ศาลยังไงดี วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมทนายเบิร์ตเหมือนเดิมนะครับในช่องกฎหมายใกล้ตัวนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องการเจรจากับเจ้าหนี้บัตรเครดิต แล้วก็เจ้าหนี้ leasing รถยนต์นะครับ เนื่องจากว่า คลิปที่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วที่เราทำกันในเรื่องของได้รับหมายศาลแล้วเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง แล้วก็เตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ก็สามารถกลับไปดูในคลิปที่แล้วได้นะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้นะไม่ต้องนะครับ เข้าไปมันมีสองคลิปเองอะ <laughs> ก็กลับไปดูได้นะครับ หลังจากที่เราได้รับหมายศาลเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมตัวเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วล่ะ เราก็อยากจะรู้ว่าถ้าเราไปศาลเนี่ยจะไปเจรจากับเขายังไง เอาละครับ เราจะแบ่งเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ เอาของบัตรเครดิตก่อน เครดิตก็คือเอาไปผ่อนรูดซื้อของ สอง บัตรกดเงินสดก็คือ เขาให้บัตรมาเราไปกดเป็นเงินออกมาใช่ไหมครับ สาม ตัว personal loan ตัวเงินกู้ก็คือไปทำสัญญาเสร็จแล้วเขาก็โอนเงิน เข้าบัญชีเรามานะครับ อันนี้ก็คือ จะรวมอยู่ในความหมายเดียวกันสำหรับการเจรจากับธนาคารหรือเจ้าหนี้บัตรเครดิตนะครับเขาก็จะมีรูปแบบในการเจรจาประมาณสองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือเขากำหนดมาให้เลยว่าถ้ายอดหนี้นะครับสมมุติว่ายอดหนี้ไม่เกิน ห้าหมื่น นะครับผ่อนได้กี่งวด สิบสอง งวด ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ยี่สิบสี่ งวด หรือเกิน หนึ่งแสน ไม่เกิน สามแสน เนี่ย สามสิบหก งวด หรือเกิน สามแสน ขึ้นไป สี่สิบแปด งวด อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับอีกแบบหนึ่งก็คือเขาจะยังไม่กำหนด หลักเกณฑ์แบบนี้มานะครับ ทนายความหรือว่าผู้รับมอบอำนาจช่วงก็จะต้องโทรไปขอยอด เพราะเขาจะคำนวณดอกเบี้ยณวันที่ทำยอม แล้วก็คำนวณออกมาว่าให้เราเนี่ยผ่อนได้ กี่งวดนะครับ ส่วนฝั่งของเรานะครับที่จะไปเจรจากับเขาเนี่ยจะขอลดยอดหนี้หรือ จะผ่อนเนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับ อันแรกที่จะลดได้มากที่สุดนะครับก็คือขอปิดยอดหนี้อ่า จากที่ฟ้องมานะครับ จากที่ฟ้องมาเนี่ยใช้ตัวไหนเป็นหลักเกณฑ์ก็คืออ่าทุนทรัพย์นั่นเองนะ แล้วทุนทรัพย์ดูตรงไหนก็ดูตรงหน้าฟ้องที่เราได้รับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ ทุนทรัพย์อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมถ่ายใกล้ดูจำนวนทุนทรัพย์นะครับที่เป็นตัวเลขอ่าเนี่ยให้ดูใกล้ๆอ่าประมาณนี้นะครับให้ดูตรงนี้นะจำนวนทุนทรัพย์ ซึ่งทางธนาคารก็จะดูยอดทุนทรัพย์นี่แหละครับประกอบการพิจารณาว่าจะลดให้เรากี่เปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบ สามสิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ยอดปิดนะครับเราอาจจะ คุยกับทางธนาคารได้ตั้งแต่ที่เราได้รับหมายศาลเลยนะเขาจะให้เบอร์ติดต่อมาไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรทนายเบอร์โทรสำนักงานนะครับที่ติดตามยอดหนี้เราสามารถที่จะคุยยอดปิดกับเขาได้เมื่อได้ยอดปิดที่เราไหวเราก็สามารถปิดได้ถ้าหากว่าเราปิดก่อนจะถึงวันนัดศาลเนี่ย วันนั้นเราอาจจะไม่ต้องมาศาลเลยก็ได้ติดต่อประสานงานให้ดีทนายความเนี่ยก็จะมาถอนฟ้องให้หรือถ้าเราสะดวกที่จะมาศาลก็มาติดตามที่ศาลก็ได้นะครับว่าเขามาถอนฟ้องให้เราจริงหรือเปล่าแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้คุยกันไว้ก่อนจะมาคุยที่ศาลก็ได้นะครับขอยอดปิดไว้ก่อนเผื่อ เราไหวในยอดที่เขาลดให้แล้วก็จะได้ปิดบัญชีกันไปเนาะ ส่วนการขอผ่อนเป็นงวดนะครับ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าถ้าธนาคารมีหลักเกณฑ์มาแล้วหรือเขาโทรถาม เจ้าหน้าที่ที่ดูแลยอดหนี้แล้วเนี่ย บอกเรามาแล้วว่าเท่านี้งวดนะแต่เราไม่ไหว มันสูงเกินไปเราจะทำยังไงดีนะครับเราก็ลองต่อรองได้อีกนิดนึงก็คือว่าผมขอผ่อนแบบขั้นบันไดได้ไหมบางคนอาจจะประสบปัญหาก็คือ ผมเพิ่งได้งานใหม่เพราะที่ผ่านมาที่ผมผิดนัดไปเนี่ยเพราะมันตกงานผมไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาผ่อนใช่ไหมตอนนี้ผมได้งานละแต่ว่า เบื้องต้นเนี่ย เรายังไม่รู้เลยว่างานเราเนี่ยมันจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนก็ขอผ่อนเขาแบบ น้อยๆไปก่อน การผ่อนแบบนี้เขาเรียกว่า ผ่อนขั้นบันไดนะครับเป็นการผ่อนแบบขั้นบันไดคือ ช่วงแรกของการผ่อนเนี่ยจะผ่อนน้อยไปก่อนนะครับเช่นสิบสองงวดแรก ผ่อน สองพัน บาท งวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสี่ขยับขึ้นไปเป็น สามพัน ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหกเป็น สี่พัน อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้จบภายในสามสิบหกงวดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้ ผลทุกธนาคารแต่ว่าธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีหลักเกณฑ์การผ่อนแบบขั้นบันไดแบบนี้ อยู่ในทางเลือกให้อยู่แล้วนะครับแต่ก็จะบริหารทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ภายในจำนวนงวดที่เขากำหนดมานะครับ แต่ถ้าหากว่าเราขอผ่อนแบบขั้นบันไดกับทางธนาคารไม่ได้หรือทางธนาคารแจ้งว่าไม่มีหลักเกณฑ์ในการ ผ่อนแบบขั้นบันไดนะครับก็ให้เราดูในสัญญาประนีประนอมยอมความไปว่าและส่วนมากเนี่ยจะมีแบบขั้นต่ำให้ก็คือเช่นอนุมัติสามสิบหกงวดนะครับผ่อนงวดละไม่น้อยกว่า สองพัน สามพัน แบบนี้นะครับก็จะเป็นการผ่อนขั้นต่ำเหมือนกับที่เราผ่อนบัตรหรือผ่อน สินเชื่อที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยากให้ดูนิดนึงอยากให้ดูรายละเอียดในสัญญาประนีประนอมยอมความอีกนิดนึงนะครับว่า จำนวนงวดที่เขาอนุมัติมาเนี่ยแล้วให้ขั้นต่ำมาด้วย เช่น อนุมัติมาสามสิบหกงวดเนี่ยให้เราดูว่า ถ้าหารจำนวนงวดออกมาแล้วเนี่ยมันได้เท่าไหร่ห่างจากขั้นต่ำเนี่ยเท่าไหร่เพราะอย่าลืมว่าเมื่อเราจ่ายขั้นต่ำไปแล้วเนี่ยสามสิบห้างวดมันยังคงเหลืออีกเท่าไหร่เราต้องไปจ่ายในงวดที่สามสิบหกนะครับ ถ้าเลยงวดที่สามสิบหกไปเนี่ยมันจะมีดอกเบี้ยนะครับก็คือถือว่าเราผิดสัญญายอมนั่นแหละเพราะว่าถ้าเราไม่ผิดสัญญายอมเลยก็คือต้องให้จบภายในจำนวนงวดที่เขากำหนดมาใช่ไหมครับและผมอยากให้ดูสัญญายอมอีกอีกนิดนึงก็คือในส่วนของดอกเบี้ย โดยทั่วไปการทำสัญญายอมในชั้นศาลเนี่ยระหว่างงวดที่เขากำหนดมาเนี่ยเช่นยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปดเนี่ยในระหว่างผ่อนเนี่ยมันจะไม่มีดอกเบี้ยนะครับอันนี้คือสัญญายอมที่ดีเนาะแต่ก็จะมีหลายๆธนาคารหรือบางธนาคารเนี่ยระหว่างผ่อนเนี่ยก็ยังคงมีดอกเบี้ยด้วยให้เราดูว่าเราไหวกับดอกเบี้ยนั้นไหม ถ้าหากว่าไม่ไหวเนี่ยให้ศาลพิพากษาดีหรือเปล่าเพราะบางครั้งดอกเบี้ยที่กำหนดมาข้างหลังนั้นน่ะอาจจะสูงถึงร้อยละสิบห้า นะครับโดยทั่วไปศาลพิพากษาอาจจะประมาณ เจ็ดจุดห้า สิบ อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะไม่ถึงสิบห้าแต่ถ้ากำหนดล็อกมาเลยเนี่ยว่า สิบห้าอย่างเงี้ยมันอาจจะดูสูงไปหรือเปล่าแต่ว่ามันจะเป็นคนละตัวกันกับ ข้อที่บอกว่าหากผิดนัดขอคิดดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าอันนั้นมันจะไม่เหมือนกันนะบางทีบางธนาคารที่เขากำหนดมาแล้วว่าระวังผ่อนไม่มี พอเราไปอ่านดูเอ้า มันมีสิบห้าด้วยอ่านให้ดีๆนะครับว่าสิบห้านั้นน่ะเกิดจากอะไรเกิดจาก ระหว่างผ่อนไปด้วยหรือเกิดจากหากผิดสัญญาแล้วจึงจะคิดอ่าไม่งั้นเดี๋ยวเราดูไม่ดีมันจะเสียประโยชน์ได้นะครับซึ่งบางทีเขาให้มาดีแล้วอ้าวตาหาเรื่องโอ้ยอะไรเนี่ยสิบห้านะครับให้ให้ดูตรงนี้ด้วยเนาะ พอมาถึงตรงนี้นะครับก็หลายคนก็อาจจะบอกว่าทนายตั้งแต่คุยกันมาเนี่ยก็ให้เตรียมเอกสารไปทำยอมกับเขาอย่างเดียวเลย พิพากษาได้ไหม พิพากษาก็ได้นะครับ แต่ว่า ในหลายๆธนาคารเนี่ยนะครับ บางครั้งการอนุมัติยอดทำยอมเนี่ยอาจจะอนุมัติเต็มทุนทรัพย์ บางคนก็จะบอกว่าไม่ลดให้เลยเนี่ยแต่อย่าลืมว่าเราได้ทยอยผ่อนไปเป็นงวดนะครับ และถ้าหากว่าศาลพิพากษาแล้วพิพากษามาเป็นก้อนเนี่ยเราอาจจะต้องชำระทั้งก้อนนะครับ ซึ่งเขาอาจจะไม่ให้ผ่อนหรือ หลังจากที่มีคำพิพากษาบางธนาคารก็อาจจะให้ผ่อนก็ได้นะครับแต่ จำนวนงวดที่ผ่อนเนี่ยมันจะไม่ยาว หรือไม่ได้มากเท่ากับการผ่อนก่อนที่จะมีคำพิพากษาเนาะ เพราะถ้าศาลมีคำพิพากษาแล้วเนี่ยบางคนมีทรัพย์สินมีบ้านมีที่ดินมีเงินเดือนที่เกิน สองหมื่น อะไรเงี้ยก็อาจจะถูกยึดหรืออายัดได้อย่าลืมนะครับว่าไม่ใช่แต่ตัวเราบางสัญญามีผู้ค้ำด้วยผู้ค้ำเป็นญาติเพื่อนพี่น้องเรา เราไม่มีที่ดินสบายใจแต่พ่อแม่เรามีเพื่อนเรามีตอนที่เราไปขอให้เขามาค้ำก็ไปขอร้องเขาใช่ไหมครับตอนที่มีปัญหาขึ้นมาเราจะเอาตัวรอดคนเดียวปล่อยให้ผู้ค้ำเนี่ยถูกยึดทรัพย์มันก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไหวเราก็ไปเจรจายอด ทำยอมกับเขาเนาะและบางคนอาจจะเข้าใจผิดอยู่ว่าผมหรือหนูเนี่ยไหว ห้าร้อย หนึ่งพัน ขอให้ศาลพิพากษาให้จำนวนนี้ได้ไหมให้ผ่อนเป็นงวดได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะเขาฟ้องให้เราชำระหนี้ทั้งก้อนพร้อมกับดอกเบี้ยนะครับศาลก็จะพิจารณาว่าจะให้ตามนั้นหรือเปล่า หรือถ้าให้แล้วเนี่ยจะกำหนดให้เท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่เพราะถ้าหากว่า ศาลกำหนดให้ต่ำกว่าต้นเงินต้นเงินก็คือจำนวนเงินที่เรากู้ไปจากเขาหรือจำนวนเงินที่เราใช้บัตรเครดิตเนี่ย ถ้ามันต่ำกว่านั้นไปเนี่ยก็จะทำให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับเขาก็เสียหายเหมือนกันเขาเป็นผู้ประกอบธุรกิจเนาะมีต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานมีค่าดำเนินการต่างๆศาลก็จะมองในส่วนนี้ด้วยนะครับเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่ามันก็ไม่ยุติธรรมกับอีกฝั่งหนึ่งเนาะ แต่การทำสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ยเป็นความเต็มใจและเป็นข้อตกลงของทั้งสองฝ่ายศาลก็เลยมีอำนาจที่จะ พิพากษาตามสัญญายอมนั้นหรือตามข้อตกลงที่คู่ความนั้นอะ ตกลงกันอันนี้เป็นไปได้นะครับก็อยากให้หลายคนเนี่ยทำความเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการให้ข้อมูลในการเจรจากับเจ้าหนี้บัตรเครดิตเนาะว่าเขามีหลักเกณฑ์ยังไงแล้วก็เราจะมีทางเลือกยังไงบ้างที่จะไปเจรจากับเขาทีแรกผมว่าจะทำ รถยนต์ไปด้วยเลยในคลิปเดียวแต่ก็เกรงว่ามันจะยาวเกินไปอ่ะเนาะ ก็อาจจะแยกไปเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะทยอยลงให้เนาะสำหรับ การเจรจากับ leasing รถยนต์ซึ่งจะมีทั้ง รถยังอยู่กับเราแล้วก็รถที่ถูกยึดไปแล้วเขามาฟ้องส่วนต่างเนาะยังไงก็ฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับก่อนลากันวันนี้นะครับก็จะขอลาด้วย พุทธสุภาษิต เกี่ยวกับบัตรเครดิตนะครับที่ว่า บัตรตังกดกันจัง มึงจะพัง นะครับความหมายก็คือ บัตร มีตังเอาไปกดกันจัง ระวังชีวิตจะพัง ไม่ไม่ใช่พุทธสุภาษิตใช่ไหม โอเคโอเคสวัสดีครับ